เธอแอบไปเยี่ยวอ่างมาใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆอยู่ๆก็ระเบิดตูมตามเขางงไปหมดแล้ว
แล้วแชทพวกนี้คืออะไร
แชทเพื่อนมึงน้องเป็นไงบ้างวันล่าสุด
โอ้โอเคเลยอะแน่นกระชับมากขอบคุณที่แนะนำฟินสุดๆ
ใช่อ๋อก็เห็นแค่คนอื่นรีวิวมาใครๆก็ใช้บริการเยอะเลยนะ
เสียงน้องคือละมุนสุดๆอะยังกับนางฟ้ากระซิบข้างหูพูดละขนลุก
น้องเสียงดังปะ
เปลี่ยนท่าก็แล้วโยกไปโยกมากระหึ่มอะสะใจมากไม่มีดิ้นหลุดเลยเก็บเสียงดีมาก
โอ้แล้วกันน้ำปะ
ก็ต้องกันอยู่แล้วป้าแต่ถ้าใส่ถุงไว้ก็ชัวร์กว่าแหละ
ใช่ไหมล่ะใครๆก็ไม่อยากเสี่ยงรวมๆแล้วเท่าไหร่วะ
ก็ประมาณ1,500แต่มีโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะ
เชี่ยต้องรีบไปจัดน้องบ้างแล้วเดี๋ยวหมดโปร
หลักฐานชัดขนาดนี้มีอะไรจะแก้ตัวไหม
เขาคุยกับเพื่อนเรื่องหูฟังต่างหาก
บ้านมึงเรียกหูฟังว่าน้องเหรอ
เธอเรียกได้เปล่าผมว่าที่รัก
ก็มันทำให้ผมเขานุ่มสลวยเธอยังทำไม่ได้เลยไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องแน่นกระชับฟินคือ
ก็ Lenovo XT80 ออกแบบมาเพื่อคล้องหูเหมาะสำหรับใส่ออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมที่เคลื่อนไหวเยอะๆที่หลุดจากใบหูแน่นกระชับฟิน
แล้วที่บอกน้องเสียงดังโยกไปโยกมา
ก็หมายถึงเสียงหูฟังไงดังกระหึ่มจะวิ่งหรือโยกตัวไปมาก็เบาหูไม่รู้สึกเจ็บเสียงเบสเสียงเกมแทบไม่มีดีเลย์
แถแน่ๆแล้วอันนี้จะตอบยังไงใส่ถุงไม่กล้าเสี่ยงกลัวท้องใช่ไหม
ก็หูฟังมันกันน้ำแต่ถ้าจมลงไปเลยทั้งอันมันก็เสี่ยงพังถ้าใส่ถุงไว้ก็ปลอดภัยกว่าไง
อย่าบอกนะว่า1,500คือราคา
นั่นราคาเต็มจ้าโปรโมชั่น flash sale เหลือหลักร้อย
ไหนล่ะหลักฐาน
กินตะกร้าสิ